สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พา เพื่อนๆนะครับสำหรับคนเมืองโดยเฉพาะเลยนะครับและคนที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันแต่ว่าเริ่มเข้าสู่วิถีคนเมืองต้องซื้อบ้านซื้อ ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะครับ ไม่มีที่จะ ปลูกผักต้องซื้อผักทุกอย่างกินหมดนะครับ แต่วันนี้ก็มีวิธีการง่ายๆนะครับ วันนี้ผมใช้ ที่ท่านเพื่อนๆได้เห็นตรงนี้ก็คือ เป็น watercress นะครับ watercress ก็คือสลัดน้ำนั่นเองนะเป็นสลัด นะครับ มีผักบุ้งนะครับ มีผักบุ้งที่เกิด อันนี้หลังจากที่ทานเสร็จแล้วก็เรามาเสียบไว้นะ เสียบไว้มันก็ติด มีใบชะพลูนะครับ มีผักชี ผักชีนี่ผักชีฝรั่งนะครับ ที่เกิดขึ้นจากการ ทานเสร็จแล้วนะเหลือรากหรือโคนต้นนะครับ ก็ผมก็มาเสียบไว้ เป็นการเติบโตงดงามมากงอกงามมาก ตอนนี้กำลังแตกช่อดอกนะครับ นี่ผักชีฝรั่งก็จะแตกช่อดอกได้เยอะนะครับ ถ้าปล่อยไว้ให้มันแก่มันแห้งก็จะสามารถเก็บเมล็ดไปปลูกใหม่ได้ แต่วิธีการง่ายๆคือเราสามารถเด็ดยอดนะครับ ที่ เด็ดยอดที่จะ พร้อม เมื่อมีความแก่พอสมควรเนี่ยไปเสียบได้ มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ยากเลยการดูแลง่ายๆ ที่เห็นเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ เราเน้นการ รักษาสิ่งแวดล้อมก็คือผมปล่อยไส้เดือนลงไปนะเป็นไส้เดือนพันธุ์สายพันธุ์ African Nightcrawler นะครับ ช่วยกำจัดขยะแล้วก็สามารถที่จะพรวนดินให้กับพืชผักเหล่านี้นะครับ สวยงามนะเขียวไหมฮะเขียวมากๆนะฮะไม่ต้องมีสารเร่งใบไม่ต้องมีสารกระตุ้นการเจริญเติบโต นะครับ พอพูดถึงไส้เดือนผมว่าไส้เดือนมาจากไหนก็ง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องมีโรงเลี้ยงไส้เดือนใหญ่โตมากมายนะครับ อันนี้ผมพามาดูใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆนะครับ อันนี้กำแพงบ้านผมเลยนะครับเนี่ยผ่านกำแพงลงมานี่ก็เป็นกระถางขนาดสัก50 ลิตรนะครับ จริงๆเราก็มีขนาดไหนแล้วก็ได้หมดนะฮะก็20 ลิตรถัง10 ลิตรเอาแค่พอเหมาะในครัวเรือนหมายความว่าเศษอาหารเหลือแต่ละวันที่ เราทานนะครับรวมถึงเศษผัก นะครับแม้กระทั่งกระดาษนะฮะกระดาษจริงๆที่มาก็คือมาจากต้นไม้ใช่ไหมฮะเยื่อกระดาษเนี่ยตัวไส้เดือนเองก็สามารถที่จะย่อยสลายหรือสามารถกัดกินนะฮะกรณีที่กระดาษมันมีความชื้นมากพอนะครับมันพร้อมที่จะย่อยสลายเนี่ยไส้เดือน ก็จะสามารถที่จะ กินตัว เศษขยะเหล่านี้ได้นะฮะเดี๋ยวผมลอง ให้เพื่อนๆได้เห็นนิดนึงว่านี่ตอนนี้หน้าตาไส้เดือนที่ผมเลี้ยงไว้หน้าตามันเป็นยังไง อันนี้เลี้ยงแบบคนเมืองไม่ได้ทำเป็นฟาร์มนะฮะเลี้ยงแบบเอาไว้กำจัดขยะในครัวเรือนเศษอาหารที่เหลือแต่ละวันนะครับ นี่ฮะท่านจะเห็นไหมฮะมี กล้วยนะครับกล้วย อันนี้กินไม่ทันนะกินไม่ทันมันก็เรียกว่า สุกงอมนะฮะผมก็เอามาใส่ใน กระถางเพาะเลี้ยงไส้เดือนนะฮะ อันนี้ลองดูตัวเล็กๆมันก่อน เห็นไหมฮะอันนี้คือแดงๆที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ อันนี้ยังถือว่าเป็นขนาดที่ตัวเล็กอยู่นะครับแต่ถามว่ามี มันก็จะภายใน 40 วัน 45 วันไส้เดือนพวกนี้ก็จะ เรียกว่าออกไข่นะครับออกไข่ขยายพันธุ์นะครับได้เร็วมากๆนะครับอันนี้เห็นไหมฮะ เต็มไปหมดเลยนะฮะ พวกนี้จริงๆถือว่าเป็นรุ่นลูกนะฮะตัวจะเล็กหน่อย แต่ปริมาณนี้ครับพอโตขึ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะเยอะมากนะครับ เยอะมาก ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ข้อดีของไส้เดือนพันธุ์นี้คือมันจะเรียกว่า กินขยะได้เร็วนะฮะช่วยกินขยะได้เร็วแล้วก็ไม่มีเมือกที่ลำตัวถ้าเป็นไส้เดือนดินตามบ้านที่เขาขุดไปตกปลาไปทำเป็นเหยื่อตกปลาเนี่ย เราจับขึ้นมามันจะมีเมือกนะเมือกเหนียวติดมือเราแต่พวกนี้จะตัวค่อนข้างจะใสแล้วไม่มีเมือกติดมือ นะครับไม่มีเมือกติดมือ แล้วก็มันช่วยกินขยะให้เรานะครับขยะไม่ทันได้ส่งกลิ่นเหม็นพวกไส้เดือนพวกนี้ก็จะสามารถนะครับเรียกว่าจัดการให้หมดเลย นะครับ จัดการให้หมดเลย นะฮะตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ยังถือว่าตัวเล็กอยู่นะครับแต่ จำนวนถือว่าเยอะมากครับเยอะมาก นะครับ ลองดูตรงนี้นิดนึงครับฝั่งนี้มีไหมนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะฮะธรรมชาตินะครับ ไส้เดือนไม่กัดเรานะครับไม่กัดเรา เป็น แล้วก็ถือว่าเป็นพวกที่มีประโยชน์นะครับกับเราทำ มีบุญคุณกับเรากับโลกนะครับไส้เดือน เห็นไหมฮะผมคุ้ยขึ้นมาเนี่ยนะครับกระจายอยู่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับไส้เดือน นี่แหละฮะก็คือเป็นดินที่ ผมใช้ในการปลูกไม้กระถาง ที่บ้านนะครับ ลองดูภาพรวมทีนึงนะครับว่า มันสมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับแค่ไหนครับต้นไม้ นะครับเขียวนะครับ หน้าที่ของผมคือแต่ละวันคือก็ รดน้ำนะฮะแค่รดน้ำนะครับให้เห็นนะครับ ต้นไม้จะใบเขียวอันนี้เป็นต้นแก้วนะครับแก้วแคระนะครับ แคระอันนี้เป็น โสมไทยนะครับโสมไทย มีทุกอย่างครับในกระถางผมมีทุกอย่างมีโหระพา มีใบยะนางนะครับใบยะนางก็มาทำน้ำคลอโรฟิล นะครับคลอโรฟิล ดูแลสุขภาพนะครับไม่ต้องไปซื้ออาหารเสริมทานนะฮะถือดูแลตัวเองด้วยการทานผักนี่แหละฮะสดๆนะฮะน้ำคลอโรฟิลก็สามารถที่จะเอาใบยะนางไปขยี้หรือไปปั่น ทานได้เลยสดๆนะครับไม่ต้องแช่เย็น ทานได้เลยนะครับ นี่ก็คือผลผลิตที่เราสามารถที่จะดูแลแล้วก็ทำได้ที่บ้านคนเมืองนะครับหมายความว่าเราอยู่ในเมืองพื้นที่ไม่มีในการเพาะปลูกนะครับแล้วต้องพึ่งพาในการซื้อ ผักทานทุกอย่างซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วนะครับเรียกว่า คนปลูกก็ไม่กินผักประมาณนั้นแหละนะฮะเจ นะครับ ฉะนั้นแต่ตรงนี้เราปลูกเองนะครับเราปลูกเองดูแลเองนะครับไม่มีสารเคมี 100% นะเราสามารถที่จะเด็ดทานได้เลยนะครับทานได้เลย นะครับนี่ผักบุ้งอันนี้ก็เกิดจากการ กินเสร็จแล้วมันก็เหลือๆนะผมก็เสียบนี่แล้วยอดกำลังเลื้อยยาว แต่ watercress เนี่ยคือหรือสลัดน้ำเนี่ยคือมันเติบโตได้เร็วมาก วิธีการขยายแค่เด็ดยอดแบบนี้ฮะเด็ดยอดแบบนี้เลย เด็ดยอด ผมจะลองทำการขยายพันธุ์